นี่เฟียได้ข่าวว่าสัปดาห์หน้าเธอต้องไปสอบชิงทุนใช่ไหม
ใช่เลยแกเราโคตรจะเครียดเลยอ่ะที่บ้านก็ยังจะมากดดันอีกแม่ก็จะพูดพูดพูดอยู่นั่นแหละว่าให้เราสอบชิงทุนให้ได้อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเครียดไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าไปหาแล้วเจอกัน ไงเฟียอ่านหนังสือเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้าง
โคตรจะยากเลยแก
เออเมื่อวานแกบอกเราว่าแกเครียดใช่ไหม
อืมอะไรอ่ะนี่คือ
ยาคลายเครียดไงลองดูดิ
ไม่อ่ะไม่เอาเราไม่อยากพึ่งมัน
เฮ้ยมันช่วยได้จริงๆลองดูก่อน
ไม่เชื่อเอากลับไปเถอะ
เอาน่าเก็บไว้แกเครียดเมื่อไหร่ก็เอาออกมาใช้
ก็ได้
นี่เฟีย เรื่องแค่นี้จะเครียดทำไมนักหนา ดูพี่เป็นตัวอย่างสิ พี่ยังทำได้เลย แล้วแค่นี้ทำไม มันยากนักเหรอ เอามาให้ได้สิ และถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่บ้านนี้
น่าเก็บไว้แกเครียดเมื่อไหร่ก็เอาออกมาใช้
คะแนนกลางภาคออกแล้วมาดูสิ
เฮ้ยจริงดิไหนอ่ะไหน
นี่ไงนี่ไงมาดูสิ
ไหนขอดูหน่อยไหนอ่ะ
นี่ไงคะแนนเธออยู่ใบสุดท้ายเลย
ฮะ จริงดิทำไมคะแนนมันได้น้อยงี้อ่ะเราว่าเราก็พยายามมากแล้วนะใช่พอฟางใช่ไหมพยาที่ฟางให้เรามาวันก่อนใช่ปะแกก็ด้วยก้ามวันนั้นแกก็อยู่กับฟางอ่ะทำไมแกถึงไม่ห้ามฟางแล้วทำไมแกถึงชวนเราด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วแกมาโทษเราอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เอาก็แกชวนเราอ่ะ
ก็แกเป็นคนลองเองแกมาโทษเราแบบนี้ไม่ได
แล้วก็ถ้าแกไม่ให้ลองเราจะลองเหรอ
้ ไม่เป็นไร เห็นว่าจะสอบชิงทุนนี่ ค่อยลองใหม่ก็ได้
ฮัลโหลฟางได้ยินปะแกอยู่ไหนอ่ะแกเห็นคะแนนเราหรือยังเทอมนี้คะแนนเราโคตรจะตกเลยแกรู้ไหมก็เพราะยาที่แกให้มาวันก่อนนั่นแหละอะไรของแกเราโคตรจะเสียใจเลยรู้ไหมหลังจากนี้แกก็ไม่ต้องมายุ่งกับเราอีก
เฟียแกคุยกับเราหน่อยได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเราขอโทษจริงๆเราไม่คิดว่ามันจะส่งผลเสียกับแกขนาดนี้อ่ะ
แกสำนึกผิดแล้วจริงๆใช่ไหมแกสัญญากับเราได้ปะถ้างั้นว่าแกจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้อีกอะ
เราสำนึกผิดแล้วจริงๆเราสัญญาว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับมันอีกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม
เราก็ไม่ได้โกรธแกขนาดนั้นหรอกแต่ถ้าเกิดแกสำนึกผิดจริงๆอะเราก็พร้อมให้อภัยแกเสมอ
เราสัญญาว่าเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีก
มาดิถ้างั้น
ไหนแกติวให้เราบ้างดิ
ได้งั้นดูแกดูข้อนี้นะ
ฟ้างฟ้างผลสอบชิงทุนออกแล้ว
ไหน
นี่ไง
เฮ้ย เอาไปดูน้องแฟนดีกว่า ไอเดียผลสอบที่มันออกแล้วมาดู
จริงดิ ไหนอะ
นี่ไง
นี่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย จริงด้วย มีชื่อเราจริงๆด้วย
ดีใจด้วย
ทำได้แล้ว
ดีใจด้วยดีใจด้วย
คิดถูกจริงๆ ถ้าเกิดตอนนั้นเรายังยุ่งอยู่กับยาเสพติดพวกนั้นอะชื่อเราคงไม่ได้ไปอยู่ในนี้หรอก
จริงด้วย ดีนะที่ว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วอ่ะ
ใช่ แกรู้ป่ะว่าตอนนั้นร่างกายเราแย่มากขนาดไหนอะตอนที่เราเริ่มกินมันอะ
อืม
ดีนะที่พวกเรากลับตัวกันทัน
อืม
ทุกคนอย่าลืมนะคะว่า ยาเสพติดทำลายอนาคต
ยาเสพติดทำลายอนาคต